อี พี ที่สองก็มาอธิบายเนี่ย ก้อนนี้นะครับ หินในน้ำในภูเขาเนี่ยจะที่จับแล้วเย็นๆแล้วตรวจมานะครับสาม ตั้งไว้สามนะครับ ครับ รอก่อน นะถ้ามันถ้าเขายุบแสดงว่า ยังไม่ขึ้นนะครับ นะ ได้แค่นี้นะ เดี๋ยวลดก่อนนะครับ เปิดไมค์ ตั้งไว้ที่สามนะครับ นะหายไปแล้ว นับได้แค่นี้เองครับ อ่ะ นะครับเมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะ ติดบ้างไม่ติดบ้าง <laughs> นะ เดี๋ยว อ่ะเอาเร็วๆเลยดีกว่านะครับ นะผมจะตั้งที่สามเลยนะ นะครับ ถือว่า นะครับ จะได้ไม่ต้องหลอกกันนะครับอันที่สามเลย อ่ะก้อนแรก มาจริงๆด้วยนะครับ ต้องเจียดูนะครับ บอกดูยากจริงๆนะ นับอยู่ที่แปด คืออยู่ที่แปดนะคือทุบเนี่ยแตก จะเป็นพลอยอ่อน ถามว่าใช้ได้ไหมฮะใช้ได้นะครับ ทำแหวนทำเครื่องประดับได้ แต่ก็คือจะไม่แพงเฉยๆ เขาเรียกว่าเทียมเทียมเพชรนะ เพชรเทียมเทียมคือเทียมคล้ายเพชรนะ คือก็ดีกว่าแก้วนิดนึงคือแก้วเนี่ย ตรวจไม่ขึ้นนะผมจะเอาอันนี้ดูนะ แก้วนะจะขึ้นแค่ขีดเดียว นะ นะแก้วสถานะแก้วนะครับ อืม นี่สถานะหิน นะหิน แร่ จะขึ้นนิดเดียว แร่ นะครับ แร่ หิน ต่างดาว อ่างงนะครับผมมีหินต่างดาวได้ยังไง <laughs> อ่า เนี่ยเหมือนจะหนักครับเบาวิวเลยนะ <laughs> เบามาก นะ ดังฟังเสียง นะแข็งเป็นเสียงดังแก้วเลยนะครับอืม ผ่านความร้อนมานะ อ่า นะ น่าจะมานะ ไม่มา นะฮะ ถ้าตั้งสีแล้วมาตรวจนะเพื่อความชัวร์คือการชัวร์เนี่ยหมายถึง สีหนึ่งสีเขายังไม่ใสไม่ไม่วาวนะครับ ไปเจียก็ เกรดต่ำอยู่ดีนะครับนะ เกรดต่ำ นะ นี่นะ นี่ก็จะเป็น พวก มาจากนอกโลกนะครับนะจะมีพวกรู มีรูมีรูรูเนี่ย นะหินบ้านเราจะไม่ค่อยมีรูพุนนะครับ แต่ที่สนุกมากคือรู้จักน้องคนนี้นะครับ เขามี แร่นะหัวมังกร หัวมังกร ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งทีแรกเราก็นึกว่าจระเข้ <laughs> แล้วแต่มันมีเขาไง เออ อ่ะ นะ หกนาทีไปละ นะอ่ะ ตอนนี้อ่ะตรวจไปเลยนะครับอ่าตรวจไปเลยนะตัวนี้ตรวจได้นะครับ นี่ก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะโอ้ยก้อนนี้ สุดกับเพื่อนเลยนะตั้งผลึก ทุกอย่างตามตำราเป๊ะนะฮะอ่าน้ำตาลหรือเปล่า อืมไม่ใช่นะเย็นลิ้นมากอ่ะ ลองดู นะ อ่า นะตามตำราเลย แต่ไม่มีผลึกนะครับนะ น้ำหนักไม่มี เห็นไหม น้ำหนักไม่มีนะครับ อ่า แล้วก็น้องที่ดูอยู่นะครับให้เป็นความรู้นะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์เนี่ยพกไปนะคือเรายังไม่แม่น ถามว่าหนักไหมไม่หนักนะอ่าเนี่ย อืม เนี่ย เดี๋ยวผมจะซื้อถ่านมาอีกทีนะอ่า แล้วลองตั้งสีดูซินะครับตั้งสีเลย นะครับ เราต้องหาหน้า หน้าของเพชรให้เจอนะครับนะ หาหน้าไม่เจอนี่ความร้อนไม่ทั่วถึงนะครับ จะติดเป็นบางมุม นี่ครับ โอ้เสียดายนะครับ เป็นแค่แก้วเฉยๆนะอ่าแก้วเฉยๆถามว่าแก้วเฉยๆไม่ได้ นะ ถ้าแก้วจะไม่ขยับ อย่าลืมนะ อ่า พลอยใสนะพลอยใส เดียมาเหมือนวิบแวบเลยนะ พลอยใสเลยล่ะใสเลยมองทะลุเลย ผลึกนะ นี่ ใสเลย ดูดีๆดูดีๆนะ จะขุ่นๆนิดๆเดี๋ยวเราตั้งก็อีกทีหนึ่ง อ่ะน่าเสียดาย โอ้เก้านาทีละ ทีนี้ อันนี้ส่วนที่เขาให้อ่ะนี่เริ่มมาแล้ว แล้วผมก็ดูนะมันก็มีผลึกอยู่นะ ขาวขุ่นจับเหมือนกันอีกคมนะเขาเริ่มคมมีความคม นะลองรูปดูข้างนอก นะอ่ะลองดูเลย ยังอยู่ที่สี่นะ อืม นี่เงียบเลยนะครับเงียบเลย นะ พูดไว้ตายแล้ว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะว่าเรา มาวิ่งมาฮะ ตั้งสีไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ ต่างกันกับตัวนี้ไหม นี่นะ ต่างกันนะต่างกันนะ ให้ดูนะ โอกาสน่าจะมากเลยนะใกล้เคียง เนี่ย โอกาสเกือบจะนะ พลอยใสนะครับพลอยใส นะนี่ก็น่าจะได้นะ พลอยใสหรือคอสก็ได้นะครับแต่คอสจะเป็นผลึก นะ หรือโป่งค้ำโป่งค้ำนะ อ่าถ้าเรียกอย่างก็เพชรน้ำค้างนะ น้ำค้างก็จะเป็นอย่างนี้ ค้างเปล่าค้างเปล่ามาโอกาสมานะ นะครับ อืม อยากให้ดูนะครับ ผมดูตอนนั้นก็ เห็นแล้วมันดูไม่ขาดคือมันไม่มีผลึกนะครับ โอ้ถ้าก้อนนี้ถ้าใช่เนี่ยโอ้โห เยอะเลยนะอืม นะคือเจอที่เดียวกันก็แทบจะหมดเลยนะ นะ เป็นเจียเป็นเพชรได้นะครับจะเรียกว่าเพชรน้ำค้างนะ อ่ะ อันนี้โอ้ นี่ค่าความแข็งนี่น่าจะเป็นเพชรได้เพชรครับนี่เป็นเพชรนะนี่ นะนี่เพชรเพชรจะรูปร่างอย่างนี้แหละมาไหม อืมเครื่องเราเป็นอะไรเนี่ย อ่ะไฟค้างเลย นะ ขึ้นมาใหม่ นะ ปึ๊ด โอ้โห ตายแล้ว นะขึ้น โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เพชร ไม่ใช่นะ เออทับทิม อ่า ทับทิมครับทับทิม ทับทิมลืมไปลืมไปลืมไปอ่า ทับทิมทับทิมทับทิม นี่ทับทิมดิบ นี่นะครับทับทิมดิบ <laughs> เออลืมลืมลืมขอโทษที เออทับทิมดิบนะครับ ทับทิมดิบ ถามว่าเป็นคอร์สไหมไม่เป็นนะครับเนี่ยตัวนี้ไม่เป็นคอร์สนะครับ การจับลักษณะไม่เป็นผลึก น่าจะ นะ จะค้างเลยนะ สังเกตได้ว่าความค้างมัน ครับ ทับทิมครับทับทิม อืม ทับทิมเป็นอย่างนี้นะเกาะกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย นะเกาะกันแยกไม่ออก อย่างเงี้ยครับถ้าเราไปเกาะไม้อย่างเงี้ยเราก็โคนนะนะไม่หักนะ อ่าแต่จะเป็นเศษหนึ่งเนี่ยที่แตก สะเก็ดที่แตกเท่านั้นนะ แข็งไหมก็แข็งนะ นี่ระดับแปด ระดับแปดก็ยังแข็งอย่างขนาดนี้เลย เนี่ย แปลกนะครับเทียนอย่างเงี้ยเราเห็นเป็นรอย เป็นรอยไม่สนิทไม่สนิทอย่างเงี้ย เออ แต่ ไม่ อย่างเงี้ย โหนได้โหนทั้งตัวยังได้เลย มีค่าครับอันนี้มีค่า